ทีนี้มาถึง Golden Boy นะครับ ซึ่งเป็นเทวรูปสำริดกระไหล่ทอง หรือว่าเรียกว่าเปียกทองนะครับ ตัวด้านหน้าจะเป็นผ้านุ่งที่ผูกแบบหางปลานะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็นปีกผีเสื้อ แต่ว่าตรงหางปลาเนี่ยเขาก็สันนิษฐานว่าเป็นศิลปะแบบลพบุรีหรือว่าแบบของปาพวนนะครับ และมีการสันนิษฐานว่า Golden Boy อาจจะเป็นพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 หรืออาจจะเป็นพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่ 2 แต่สองพระองค์ที่กล่าวมานั้นนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ทีนี้ถ้าเราตั้งประเด็นว่า Golden Boy เป็นคติของพุทธมหายานเนี่ยจึงจะไม่ได้เป็นกษัตริย์สององค์นั้น และในคติของพราหมณ์ฮินดูก็จะไม่นิยมสร้างเทวรูปสนองพระองค์นะครับหมายถึงจะสร้างเฉพาะที่เป็นเทพ เช่นพระศิวะพระอิศวรอย่างเงี้ย แต่จะไม่มีการสร้างเทวรูปของกษัตริย์นะครับ ในคติของพราหมณ์แล้วก็ฮินดู